สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้ผมมีมินิไบค์สุดหล่อน่ารักนะครับ ที่ยอดฮิตมากนะครับ ที่คนกำลังตามหากันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กับเจ้า Honda Monkey นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับผม ลองมาดูคันนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม รถมือเดียวแท้ๆนะครับ ไมล์ หกพัน โลนะครับ นี่ครับ ไมล์ หกพัน โลนะครับ ใช้น้อยมากมาพร้อมกุญแจรีโมทนะครับผม แล้วก็กุญแจ กุญแจขันหนึ่งดอกนะครับ คันนี้รถเดิมๆไม่มีล้มไม่มีชน ไม่ ไม่ อืม ลิ้นพันแล้วครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับผม คันนี้ถังสวยๆนะครับ รถสวยๆนะครับ ของแต่งก็มีมาบ้างนะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ที่พอทราบก็น่าจะมีอกล่างนะครับของคิตาโกะนะครับ มีชิวหน้านะครับผม แล้วก็มีน่าจะตัวนี้นะครับ เป็นตัวโหลด โหลดบังโคลนหน้าลงมานะครับ ลองดูรอบๆคันนะครับ คันนี้เป็นรถที่แบบน่ารักมากนะครับ ยางติดรถมานะครับ ยางหน้าดอกเต็มๆนะครับ ยางหลังก็มีตามการใช้งานนะครับผม แต่ไมล์แท้นะครับ หกพัน โลแน่นอนครับ รถมือเดียวจากศูนย์เลยนะครับ นะครับ แข้งสวยๆนะครับ อันนี้เป็นคราบสติกเกอร์นะครับ น่าจะเป็นสติกเกอร์ที่จากศูนย์นะครับ แล้วเขาลอกออกนะครับ เป็นคราบกาวครับ เครื่องแห้งๆนะครับ รถสวยๆนะครับผม ลองดูนะครับ ใสๆเดิมๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมคือเน้นจอดโชว์เลยนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่เลยนะครับ สะอาดเอี่ยมมากนะครับ อ่า ลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องครับ นะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ อ่า สูงต่ำใช้ได้ปกตินะครับ อ่า แต่ดังนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับผม รถพร้อมใช้งานนะครับ ก็ตามเลขไมล์เลยนะครับผม ท่อเดิมเงียบๆนะครับ เดินเบานิ่งๆนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องครับ ก็ใครหารุ่นนี้อยู่บอกเลยนะครับว่า <coughs> หายากมากนะครับผมสภาพดีๆเลขไมล์น้อยๆอย่างนี้ก็ มีมาไม่บ่อยนะครับผมก็เพิ่งได้มาคันแรกเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจไงก็ติดต่อมานะครับของเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม ใครหารุ่นนี้อยู่มาเลยครับ จัดไปครับผมมีมาไม่บ่อยนะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ คันนี้รถใหม่ๆนี่อยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับถ้ารวมของแต่งอะไรพวกนี้แล้วก็น่าจะเป็นแสนนะครับ วันนี้เรามาขายกันในราคาไม่แพงนะครับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับรายละเอียดดูในโพสต์นะครับผม ไงติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ